Maybe you wanna talk into the intro.
Hello guys, sunny outside and another video from David and Gil.
We're gonna meet up with our friends at the
Ah, yeah.
restaurant. Then we go to a movie together. Let's go.
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเราจะไปกินอาหารแล้วก็ไปดูหนังกัน ร้านอาหารที่เรามาวันนี้เป็นร้านอาหารเยอรมัน ชื่อว่า Zum Schuster Jungen ค่ะ
Hey.
Hey.
Oh my god, I just woke up. I hate you. Stop. You don't like Kassler?
It's I know Kassler, yeah.
But it's super yummy here.
ร้านนี้เป็นร้านอาหารเยอรมันเก่าแก่ซึ่งเปิดมานานแล้วค่ะ ชื่อร้านมีความหมายว่าเด็กปะรองเท้า ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากโลโก้ร้านแบบนี้เลยค่ะ
But I think that the Zoom is optional.
ในเมนูเขาก็จะมีบอกประวัติคร่าวๆของร้านด้วย
It's gonna fill that out.
Oh, Sumbo. Sumbo.
อันนี้คือ Berliner Weisse เป็นเบียร์เปรี้ยวผสมน้ำเชื่อมราสเบอร์รี่ค่ะ เลยมีสีแดง เตือนไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะเห็นเซดริกเก๊กทั้งคลิปค่ะ อันนี้ก็คือไวน์ขาวค่ะ ส่วนกิฟกับเดย์แล้วก็อัลเฟรโดดื่มเบียร์ค่ะ ก็จะมีเบียร์สีขาวแล้วก็เบียร์สีเข้มค่ะ
Always, always, always.
So what is this, baby?
Potato soup with sausages in there.
Hot.
Hop, hop, hop.
Oh my god. Every day, but
มาดูกันค่ะว่าเราสั่งอะไรมากินบ้าง อันนี้ก็เป็นสลัดค่ะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมาก ส่วนอันนี้เรียกว่าชนิเซลนะคะ ก็เป็นหมูชุบแป้งทอด อันนี้ก็จะเป็นเนื้อบด grill บนกระทะกินกับไข่ดาวค่ะ จานนี้คือเนื้อสันรมควันราดซอส กินกับกะหล่ำเปรี้ยวแล้วก็มันฝรั่งค่ะ อันนี้ทีเด็ดเป็นขาหมูแบบต้มเรียกว่า Eisbein ค่ะ เขาจะเอาขาหมูไปบ่มเกลือก่อน แล้วก็เอาไปต้มด้วยไฟอ่อนและใส่สมุนไพรต่างๆค่ะ
Super tender. Like you can pull out the bone like this.
Oh, nice. Good.
Super.
I really like it.
Yeah. <laughs> Have you tried it before?
We have something similar in France.
Yeah.
How
Once a week, it's just Wednesday. My Monday got canceled because there were not enough people joining.
Good?
So I just moved it to October.
Give us
That's cool.
What do you mean by limit?
Like before that, it was just a couple hundred euros.
Good?
Yeah, that's 9,000.
Oh my god.
Probably a different story. Which probably is good in the long term.
Nom nom.
If you put yourself in.
<laughs> อาหารแต่ละจานที่เราสั่งมาวันนี้ก็มีราคาเท่าๆกันนะคะ ก็เรากินกัน 5 คนจ่ายไปทั้งหมด 3,452 บาทค่ะ ตกคนละประมาณ 690 บาทค่ะ กินเสร็จแล้วเราก็ไปดูหนังกันค่ะ วันนี้เรามาดูเรื่องชางชีกันค่ะ สนุกมาก
Of course, it's Asian, so he's martial artist. Superpowered martial artist.
ที่เบอร์ลินถ้าจะทำกิจกรรม indoor อย่างการดูหนัง ก็จะต้องแสดงผลตรวจโควิด หรือไม่ก็หลักฐานว่าได้รับวัคซีนมาแล้วค่ะ โรงหนังที่นี่ก็จะมีขายป๊อปคอร์น ขนมกรุบกรอบ ไอศกรีม แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ แต่ที่สำคัญด้วยความเป็นเยอรมัน ก็ต้องมีเบียร์ขายในโรงหนังแน่นอนค่ะ เดย์กินไอติมค่ะ ส่วนอัลเฟรโดสั่งป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่ม เซตนี้ก็ประมาณ 400 บาทค่ะ ดูหนังเสร็จเราก็มานั่งดื่มกันนิดหน่อยก่อนกลับบ้านค่ะ เวลาที่ชนแก้วแล้วเห็นทุกคนมองกวาดสายตาแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มันเป็นธรรมเนียมในเยอรมนีค่ะ เขาพูดกันขำๆว่าถ้าชนแก้วแล้วไม่มองตาจะมีเซ็กส์แย่ๆไป 7 ปี บ๊ายบาย
Bye.
เซดริก
Wait, oh. Oh, wait, wait, no, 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 no. Wait.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Oh, bye, bye. I saw a photo.
ก่อนจะกลับบ้านแบบจริงๆ แล้วก็มากินกันต่ออีกนิดนึงค่ะ อันนี้กิ๊ฟสั่งเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ด แล้วก็เดย์สั่งเป็นพิซซ่าหน้าชีสค่ะ
Damn it.
ในคลิปนี้เราถ่ายกันวันศุกร์นะคะ ที่เบอร์ลินเป็นเมืองแห่งการปาร์ตี้ค่ะ อย่างที่ทุกคนได้ยินเสียงกันในคลิป ก็จะมีเสียงคนเจี๊ยวจ้าว เพราะมันเป็นคืนวันศุกร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย